สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Rambo 4 นักรบพันเดือด เมื่อคนขับเรือรักสงบที่อยากจะเป็นคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งแต่ทว่ามันกลับมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เขาต้องเข้าไปพัวพันกับพวกทหารเผด็จการสุดชั่ว จนในท้ายที่สุดจากแค่คนขับเรือธรรมดา จอห์นแลมโบพระเอกของเราก็ได้งัดฝีมือนักล่าของตัวเองกลับคืนมา เพื่อที่ว่าเขาจะได้ออกอาละวาดล้างบางเหล่าคนชั่วพวกนี้ให้มันหมดสิ้นไปจากโลกนี้สักทีนั่นเอง โดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องโดยการเล่าเรื่องราวสงครามในประเทศพม่า ณ ช่วงเวลานี้กองทัพทหารเผด็จการของพม่า พวกเขาได้ออกกวาดล้างเหล่าบรรดาประชาชนที่ไม่เห็นด้วย ไม่ว่าใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบการปกครองของพวกเขา ผู้คนเหล่านั้นก็จะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมแบบไม่เลือกหน้าทั้งนั้น ไล่ไปตั้งแต่คนธรรมดา นักการเมือง พระ ผู้หญิง หรือแม้กระทั่งเด็กก็ยังไม่เว้น แม้กระทั่งนักข่าวต่างประเทศที่เข้ามาทำข่าวก็ยังถูกสังหาร เรียกได้เลยว่ามันเป็นการกระทำที่สุดแสนจะโหดร้ายที่สุดแล้วทว่ายังไงซะถึงแม้เหตุการณ์ในประเทศพม่ามันจะเลวร้ายหนักขนาดนี้ เหล่านานาประเทศรอบข้างก็ยังทำได้แค่เพียงคอยจับตาดูอยู่ห่างแค่นั้น นั่นก็เลยทำให้ทหารในประเทศพม่า พวกเขาก็ยังคงปฏิบัติอย่างโหดร้ายกับประชาชนตัวเองต่อไป พวกทหารไม่เคยเมตตาหรือว่าสงสารผู้คนตรงหน้าแม้แต่น้อย ไม่หนำซ้ำทหารยังได้จับคนบริสุทธิ์มาเล่นเกมชีวิต โดยให้คนพวกนี้วิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากพวกเขา แต่ไม่ว่าจะวิ่งหนีไปทางไหนยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว เพราะว่าในท้องนาที่มันเต็มไปด้วยน้ำมันก็ได้มีระเบิดถูกโยนรอเตรียมเอาไว้ และถึงแม้จะมีบางคนที่โชคดีรอดจากระเบิดมาได้ สุดท้ายพวกเขาก็ต้องถูกกระหน่ำยิงจากทหารที่กำลังยืนหัวเราะอยู่ข้างหลัง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทหารเหล่านี้จะมองผู้คนตรงหน้าเป็นแค่ของเล่นแก้เบื่อเท่านั้น จอห์นแลมโบพระเอกของเราที่ตอนนี้ใช้ชีวิตเป็นแค่คนขับเรือธรรมดา และเพื่อหาเลี้ยงชีวิต จอห์นเขาก็จะเข้าไปจับงูในป่า เอามาขายให้กับคนแสดงงูที่แม่สอด ส่วนเรื่องอาหารการกิน จอห์นเขาก็ไม่เรื่องมาก ขอแค่มีปลาให้กินในแต่ละวันเขาก็อยู่ได้แล้ว แถมบางทีจอห์นก็ยังแบ่งปลาที่หาได้ให้กับชาวบ้านไปด้วยสำหรับคนแถวนี้พระเอกของเราก็เลยเป็นเหมือนกับพ่อพระคนหนึ่งไปเลย ซึ่งในวันนี้เองเป็นวันที่จอห์นเอางูเข้ามาขายที่แม่สอดเหมือนกับปกติทว่าพอมาถึงคนที่รับซื้องูก็ได้บอกกับจอห์นว่าคราวหน้าไม่เอางูเห่าแล้วนะมันเยอะแล้ว เอางูหลามมาบ้าง เข้าใจเขาไหมเนี่ย ส่วนทางด้านจอห์นเขาก็แค่รับเงินมาไม่ได้โต้ตอบอะไร แต่แล้วระหว่างที่จอห์นกำลังให้อาหารงูตามหน้าที่ของเขา มันก็ได้มีกลุ่มชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา โดยคนที่เดินนำเข้ามาก็มีชื่อว่าไมเคิล เมื่อกี้ไมเคิลเขาไปถามกับเจ้าของที่นี่มา ว่ามีใครที่สามารถพาพวกเขาล่องเรือเข้าไปในพม่าได้ไหม ฝั่งเจ้าของก็เลยแนะนำให้ไมเคิลมาหาจอห์น เพราะว่าจอห์นเขาก็เป็นคนที่รู้จักน่านน้ำแถวนี้ดีที่สุดแล้ว เมื่อรู้แบบนั้นไมเคิลก็เลยเดินเข้ามาคุยกับจอห์น โดยเขาก็ได้ขอให้จอห์นพาล่องเรือเข้าไปในหมู่บ้านณประเทศพม่า และกับที่พวกไมเคิลจะจ่ายค่าตอบแทนให้อย่างงาม จอห์นเขาแค่เสียเวลาล่องเรือแค่ 2-3 ชั่วโมง ไม่ได้ยากหรือว่านานอะไรเลย ถ้าจอห์นยอมตกลง เขาน่ะสามารถเปลี่ยนชีวิตคนหลายคนที่นั่นได้เลยนะทว่าพระเอกของเราที่รู้ดีว่าพื้นที่แถวนั้นมันอันตรายมากแค่ไหน เขาก็เลยตอบปฏิเสธไมเคิลไป โดยบอกว่าปกติเขาไม่ได้ไปลึกขนาดนั้น แถมไม่ว่าไมเคิลจะพยายามตื้อขนาดไหนจอห์นก็ยังไม่สน ในเมื่อหมอนี่ก็ไม่เอาด้วย ไมเคิลก็เลยจะไปหาคนอื่น แต่ในตอนนั้นเองซาร่าผู้หญิงคนเดียวที่มากับพวกเขา เธอก็ได้บอกกับไมเคิลว่าขอเป็นคนไปคุยกับจอห์นได้ไหม ซึ่งในตอนแรกไมเคิลก็ไม่อยากให้ซาร่าเดินเข้าไปเพราะยังไงไอ้หมอนั่นมันก็ไม่ยอมไปอยู่แล้วแต่ซาร่าก็ยังไม่ฟังเธอได้เดินตรงเข้าไปถามจอห์นว่าจอห์นมีเหตุผลอะไรที่ไม่ไปที่นั่นเธอขอฟังเหตุผลได้ไหมจอห์นเขาก็เลยตอบกลับมาอย่างไร้เยื่อใยว่ากลับไปซะพอพูดจบพระเอกของเราก็เดินหนีไปเลยหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่กลุ่มทหารพม่าโดยที่กลุ่มทหารนี้ก็มีผู้นำเป็นนายพลที่มีชื่อว่าตินตินได้พากองทัพตัวเองบุกเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาได้กวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้าใครที่พยายามจะเข้ามาขวางก็ล้วนถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมทั้งนั้นชาวบ้านถูกฆ่าตายนับสิบบ้านเรือนก็ถูกเผาทิ้งแถมตินก็ยังจับเด็กๆวัยรุ่นที่พอใช้การได้กลับไปด้วยซึ่งก่อนจะไปเขาก็ได้ประกาศให้คนในหมู่บ้านรู้เอาไว้ว่านับตั้งแต่ตอนนี้เด็กเหล่านี้เป็นคนของเขาแล้วถ้าพวกแกคิดจะแย่งกลับไปหมู่บ้านที่เหลืออยู่น้อยนี้จะถูกเผาจนเละไม่เหลือซากแน่ๆและถ้าเกิดมีใครปากโป้งไปขอให้พวกโจรกะเหรี่ยงมาช่วยฉันจะกลับมาตัดลิ้นพวกแกทุกคนจำใส่หัวเอาไว้ชาวบ้านทุกคนที่ถึงแม้จะแค้นแต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ท้ายที่สุดก็เลยได้แต่นั่งร้องไห้ทนมองลูกหลานตัวเองถูกตินจับตัวกลับไปแค่นั้นซึ่งถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่จอห์นโดยระหว่างที่จอห์นกำลังยุ่งอยู่กับงานของเขาในคืนที่ฝนตกลงมาอย่างแรงมากๆจู่ๆซาร่าก็ได้มาหาเขาถึงที่นี่อีกรอบนึงจอห์นที่ไม่เข้าใจเขาก็เลยถามว่าซาร่าจะกลับมาอีกทำไมด้านซาร่าเธอก็พูดออกมาจอห์นนะอาจจะสิ้นศรัทธากับมนุษย์ไปแล้วแต่คุณก็คงจะหลงเหลือความห่วงใยเพื่อมนุษย์อยู่บ้างบางทีเราอาจจะเปลี่ยนอะไรที่นั่นไม่ได้แต่การที่เราช่วยเหลือชีวิตคนอื่นชีวิตของเราก็จะไม่สูญเปล่าใช่ไหมล่ะจอห์นหลังจากพูดทุกอย่างในใจออกมาหมดแล้วซาร่าเธอก็เดินจากไปทิ้งเหลือไว้แต่เพียงตัวจอห์นที่ยังคงยืนครุ่นคิดอยู่กับคำพูดของเธอเมื่อกี้ซึ่งท้ายที่สุดดูเหมือนว่าคำพูดของซาร่าเมื่อคืนมันคงไปสะกิดอะไรบางอย่างในใจเพศของเราจนทำให้เช้าวันนี้จอห์นเขายอมพาพวกของไมเคิลล่องเรือเข้าไปที่หมู่บ้านในประเทศพม่าตามที่ไมเคิลต้องการแต่ทว่าจอห์นก็ได้บอกให้ทุกคนรู้เอาไว้ว่าเหตุผลที่มันทำให้เขามาอยู่ตรงนี้มันก็มาจากความต้องการของซาร่าไม่ใช่ใครอื่นถ้าเกิดเธออยากกลับเมื่อไหร่เขาก็จะหันเรือกลับทันทีไม่สนอะไรทั้งนั้นทำเอาไมเคิลที่ไม่ชอบหน้าจอห์นอยู่แล้วพอถูกจอห์นเมินใส่มาอีกก็เลยหัวร้อนหนักกว่าเดิมและต่อมาหลังจากที่แล่นเรือกันมาอีกสักพักดูเหมือนว่าเรือของจอห์นก็จะโชคร้ายบังเอิญไปเจอเข้ากับซุ้มของพวกโจรสลัดพม่าโดยที่พวกนั้นก็กำลังดื่มฉลองกันอย่างสนุกสนานพระเอกของเราที่ไม่อยากเผชิญหน้ากับเจ้าพวกนี้เขาก็เลยบอกให้ทุกคนบนเรือห้ามส่งเสียงหลังจากนั้นก็ดับเครื่องยนต์ดับไฟแล้วก็ปล่อยให้เรือไหลตามกระแสน้ำผ่านพวกโจรสลัดไปเรื่อยๆแต่แล้วในจังหวะที่คิดว่ารอดพวกโจรสลัดมันกลับสตาร์ทเรือส่องไฟเข้ามาแล้วก็ยิงปืนมาใส่พวกเขาจะให้สตาร์ทเรือหนีตอนนี้ก็คงจะไม่พ้นจอห์นเลยบอกให้ทุกคนก้มหน้าห้ามสบตาพวกมันเด็ดขาดถ้าเผลอไปมองตาเข้าพวกมันฆ่าเราแน่ส่วนตัวเขาเองในตอนที่โจรสลัดพม่ามาถึงจอห์นก็ได้ยกมือขึ้นเหนือหัวทำท่าทียอมแพ้พร้อมกับบอกว่าพวกเขาไม่ได้เป็นภัยอะไรอยากได้อะไรบนเรือก็เอาไปเลยพวกเรายอมทั้งนั้นแต่ปรากฏว่าหัวหน้าของพวกโจรสลัดที่กำลังหัวร้อนเพราะว่าจอห์นมาแล่นเรือผ่านเขตของเขาโดยที่ไม่เห็นหัวของพวกเราสักนิดตอนแรกก็กะจะแค่เอาของมีค่าบนเรือทั้งหมดเท่านั้นทว่าก็ดันโชคร้ายหมอนี่ดันเหลือบไปเห็นตัวของซาร่าพอเห็นว่าเป็นผู้หญิงมันก็เลยบอกให้จอห์นส่งตัวผู้หญิงคนนั้นมาซะถ้าไม่ยอมกูเอามึงตายหมดลำแน่ นั่นก็เลยทำให้ณตอนนี้ทุกคนบนเรือหวาดกลัวกันมากๆ โดยเฉพาะตัวของซาร่าที่ตกเป็นเป้าหมายของพวกโจรสลัดท้ายที่สุดพอจอห์นเขาตัดสินใจว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไร ทุกคนบนเรือคงจะรอดกลับไปไม่ได้แน่ๆ เพียงแค่เสี้ยวหวิจอห์นเขาเลยชักปืนขึ้นมา ยิงจัดการกับพวกโจรสลัดบนเรือทั้ง 4 คนลงไปอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ว่าไอ้เจ้าพวกนี้ไม่ทันได้ตั้งตัวตอบโต้อะไรกันเลย แต่ก็ยังไม่วายไมเคิลที่เห็นเขาฆ่าคนต่อหน้าต่อตา หมอนี่ก็ได้ต่อว่าจอห์นบอกว่าจอห์นไม่ได้ต่างอะไรจากพวกโจรสลัดเลย พระเอกของเราที่ฟิวขาดไปแล้ว เขาก็เลยเดินเข้ามาบีบคอไมเคิล นายรู้ไหมว่าถ้าเกิดซาร่าถูกพาตัวไป พวกมันคงทำอะไรเธอมากกว่า 50 รอบ ส่วนพวกนายก็คงจะโดนฟันทิ้ง ไม่มีวันได้กลับบ้านเกิดแน่ๆ ฉันบอกแล้วว่าที่นี่มันอันตราย พวกนายก็ยังไม่เชื่อ ระหว่างที่พูดจอห์นเขาก็จะหันเรือกลับ แต่ซาร่าก็ได้เข้ามาห้ามเขาเอาไว้ ซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้เธอกำลังร้องไห้ด้วยความกลัว แต่อีกแค่นิดเดียวพวกเราก็จะถึงหมู่บ้านแล้วนะ ถ้าเกิดหันหลังกลับไปตอนนี้ ทุกอย่างที่ทำมามันก็จะสูญเปล่าทั้งหมด ซาร่าเธอไม่ต้องการให้มันจบแบบนั้น ท้ายที่สุดจอห์นที่ยังเห็นซาร่ามุ่งมั่นเหมือนเดิม พระเอกของเราก็เลยยังยอมพาพวกของไมเคิลมาส่งอย่างที่หมาย และหลังจากที่มาถึงอย่างปลอดภัย ไมเคิลเขาก็ไล่ให้จอห์นกลับไปเลย เพราะว่าขากลับพวกเขาก็จะกลับทางบกไม่ใช้เรือแล้ว อีกอย่างเขาก็จะไปรายงานเรื่องที่จอห์นฆ่าคนเมื่อกี้ด้วย ถึงแม้จะทำเพื่อช่วยพวกเขาไว้ แต่มันก็ยังผิดอยู่ดี ซึ่งทางด้านจอห์นก็ไม่สนอยู่แล้วว่าไมเคิลจะทำอะไร และในเมื่องานของเขามันก็จบลงเท่านี้ กลุ่มของไมเคิลกับจอห์นก็เลยแยกกันไปคนละทาง โดยฝั่งไมเคิลพวกเขาก็ได้คนจากหมู่บ้านที่มารับนำทางพวกเขาไปยังหมู่บ้านที่ได้มีชาวบ้านมากมายกำลังรอยาแล้วก็การรักษาจากพวกเขา ส่วนฝั่งจอห์นเขาเองก็ได้วนเรือกลับมาทางเดิม โดยในตอนที่กลับมาเจอเรือของพวกโจรสลัด จอห์นที่เหมือนจะมีความแค้นส่วนตัวกับเจ้าพวกนี้เอามากๆ เขาก็ได้ราดน้ำมันเผาเรือพวกมันทิ้งจนเละไม่เหลือซาก หลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้กลับมาพักที่บ้านตัวเองเหมือนเดิม ทว่ากลุ่มของไมเคิลที่เดินทางมาถึงหมู่บ้านกันแล้ว ในระหว่างที่แต่ละคนกำลังแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง จู่ๆไอ้เจ้านายพลตินก็ได้ส่งกองทัพมาถล่มหมู่บ้าน โดยที่พวกมันก็ใช้ทั้งระเบิดใช้ทั้งปืน ยิงถล่มเข้ามาในหมู่บ้าน โดยไม่สนว่าจะมีคนตายกี่คน มีหนำซ้ำชาวบ้านตาดำๆที่กำลังพยายามวิ่งหนี เหล่าทหารพวกนี้ก็ยังฆ่าทิ้งแบบไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง คนแก่ พวกมันก็ฆ่าทิ้งแบบไร้ซึ่งความปราณีทั้งนั้น ซึ่งณตอนนี้การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สุดโหดเหี้ยมมันก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว ไม่ว่าพวกชาวบ้านจะวิ่งหนีไปทางไหน ไอ้เจ้านายพลตินสุดชั่วช้ามันก็ได้ส่งคนไปดักรอเอาไว้แล้ว แม้กระทั่งในตอนที่พวกเขาวิ่งหนีลงไปในนา กองทัพของนายพลตินก็ยังสาดกระสุนจากปืนกลเข้ามา จนท้ายที่สุดผู้คนในหมู่บ้านก็ล้วนถูกฆ่าล้างบางจากเหตุการณ์นี้เกิดไปทั้งนั้น ส่วนทางด้านกลุ่มของไมเคิลที่เหมือนจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้นายพลตินบุกมาถล่มหมู่บ้าน พวกเขาทุกคนก็ถูกนายพลตินจับตัวกลับไป แม้กระทั่งซาร่าที่วิ่งหนีตายลงมาในนาเธอก็ถูกจับตัวกลับไปเหมือนกัน พอจบเหตุการณ์นี้ตัวหนังก็ได้ตัดกลับไปที่จอห์นหลังจาก 10 วันที่เขาไปส่งพวกของไมเคิลจู่ๆบาทหลวงจากลอนดอนที่ชื่อว่าอาเธอร์ก็ได้เข้ามาหาเขา ซึ่งอาเธอร์ก็ได้บอกกับจอห์นว่าคนของเขาที่จอห์นเข้าไปส่ง จริง ๆ พวกนั้นก็ควรจะกลับกันมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครกลับมาเลย แถมตอนนี้อาเธอร์ก็ยังติดต่อพวกของไมเคิลไม่ได้ เขาเองสังหรณ์ใจว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆเพื่อจะไปช่วยเหลือคนของตัวเอง อาเธอร์ก็อยากให้จอห์นที่เชี่ยวชาญในสายน้ำแถวนี้ เป็นคนนำทางพาทหารรับจ้างของเขาเข้าไป เพราะจากที่เขาหาข้อมูลมาจอห์นเชี่ยวชาญที่สุดแล้ว อีกอย่างพระเอกของเราก็เป็นคนไปส่งพวกของไมเคิลเองด้วย อาเธอร์ได้ขอร้องให้จอห์นพาพวกเขาเข้าไปอีกครั้ง ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจอห์นเขาจะลังเลอยู่เหมือนกัน เนื่องจากเขาเองก็วางมือจากเรื่องแบบนี้มานานแล้วทว่าท้ายที่สุดจอห์นก็เข้าใจ เขาน่ะไม่ได้ฆ่าคนเพื่อรับใช้ชาติ แต่เขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าคนตามความต้องการของตัวเอง ในเมื่อรู้แล้วว่าเขาคงฝืนลิขิตของพระเจ้าไม่ได้ จอห์นเลยตัดสินใจขับเรือพากลุ่มทหารรับจ้างของอาเธอร์ไปส่งทว่าระหว่างทางลูอิสหัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้าง หมอนี่มันก็เดินเข้ามากวนตีนเขาไม่เลิก ลูอิสบ่นว่าเมื่อไหร่มันจะถึงวะ นี่พวกเรานั่งเรือกันมานานแค่ไหนแล้ว แล้วไอ้ป่าแบบนี้มีแต่ลิงเท่านั้นแหละที่อยู่ได้ คนอย่างเรามันจะไปอยู่ได้ยังไง เฮ้ยไอ้คนขับเรือเมื่อไหร่มันจะถึงวะ แกขับให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม ด้านจอห์นก็เอาแต่ฟังเขาไม่ได้โต้ตอบอะไร แต่ยังไงเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีกลัวลูอิสสักนิด และถ้าเกิดต้องงัดกันจริงๆ ระดับพระเอกของเราก็คงจะสบายอยู่แล้ว ตัดภาพกลับไปที่พวกของไมเคิลที่ถูกนายพลตินจับตัวไป ณ ตอนนี้พวกเขาต่างถูกจับแยกขังกันเอาไว้ และดูเหมือนว่าตั้งแต่ที่ถูกจับตัวมา พวกเขาล้วนถูกปฏิบัติราวกับว่าเป็นสัตว์ตัวหนึ่งข้าวก็ไม่มีให้ มีแต่เศษอาหารที่กินเหลือโยนมาให้แค่นั้น ด้านซาร่าเธอได้ถูกจับขังรวมอยู่กับหมู ซึ่งไอ้เจ้านายพลตินก็มักจะเดินมาดูเธออยู่บ่อยๆ และวันนี้ก่อนที่พวกของจอนจะมาถึงนายพลตินมันก็ได้สั่งให้ลูกน้อง จัดการฆ่าคนของไมเคิลคนหนึ่งแล้วก็ไปโยนให้หมูกินซะ จะเรียกว่าหมอนี่มันเป็นปีศาจหรือว่าซาตานก็คงจะไม่ผิดอะไร ตัดกลับมาทางฝั่งจอนนะตอนนี้พระเอกของเราก็พาลูอิสมาส่งยังที่หมายได้แล้ว ซึ่งในตอนที่มาถึงชายที่มีชื่อว่าเบียน แล้วก็เด็กหนุ่มที่ชื่อว่าทา ทั้งสองมาจากกลุ่มกบฏต่อต้านรัฐบาลพม่า พวกเขาจะเป็นคนนำทางกลุ่มของลูอิสตามมาช่วยไมเคิล เบียนได้บอกเขารู้ว่าไมเคิลถูกจับตัวเอาไว้ที่ไหน มันห่างออกไปจากตรงนี้ประมาณ 10 กิโลด้านลูอิสพอรู้แบบนั้นเขาก็เลยจะรีบออกเดินทาง แต่พอเขาหันไปเห็นจอนที่จะเดินตามมาด้วยลูอิสมันก็ถามจอนว่าจอนจะไปไหน แกเป็นคนขับเรือก็เฝ้าเรือไปสิวะ จะตามไปเป็นตัวถ่วงทำไม ทางด้านจอนที่เหมือนจะตั้งใจตามไปช่วยซาร่าเหมือนกัน แต่พอลูอิสไม่ยอมให้เขาไปด้วย จอนก็เลยต้องหันหลังกลับขึ้นเรือมาเหมือนเดิม ส่วนกลุ่มของลูอิสที่เบียนได้นำทางไปให้ พวกเขาก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านที่กองทัพของตินมาถล่มก่อนหน้านี้ โดยระหว่างทางพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับชาวบ้านที่ต้องอาศัยอยู่ในถ้ำกันอย่างหลบๆซ่อนๆ รวมถึงก็ยังเดินมาเจอระเบิดลูกเบ้อเร่อซึ่งเบียนก็บอกว่าระเบิดนี้อังกฤษได้ทิ้งลงมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ดีนะที่มันไม่ระเบิด ถ้าระเบิดขึ้นมาตอนนี้พวกเราตายหมดแน่ และแล้วท้ายที่สุด พวกเขาก็ได้เดินเท้ามาถึงหมู่บ้านจนได้ทว่าพวกของลูอิสก็ต้องช็อกแล้วก็สิดเสียนกับสภาพของหมู่บ้านมากๆ เนื่องจากที่นี่มันก็มีศพของชาวบ้านมากมาย พวกเขาล้วนถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม แถมก็ยังทิ้งศพให้มันเน่าเฟะอยู่ตรงนี้ ที่ผ่านมาฉันน่ะเคยไปรบในสงครามที่มันโหดมากแล้วนะ แต่ไม่เคยเจอที่ไหนที่มันสยองเท่านี้เลย ระหว่างที่กำลังยืนคุยกัน จู่ๆก็ได้มีรถของทหารพม่าขับผ่านมาตรงนี้ แต่ละคนก็เลยรีบหมอบหลบอยู่หลังที่กำบัง ซึ่งก็โชคดีที่ทหารพวกนี้ไม่ได้สังเกตเห็นพวกเขา ลูกน้องของลูอิสถามว่าจะยังไงกับพวกมันฆ่าพวกมันทิ้งเลยไหมแต่ลูอิสก็ห้ามบอกว่าทำไม่ได้เพราะถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันไม่กลับไปที่ค่ายไอ้พวกที่เหลือมันต้องออกตามล่าพวกเราแน่จากเหตุผลนี้กลุ่มของลูอิสที่ลงมืออะไรไม่ได้เลยพวกเขาเลยทำได้แค่เพียงต้องทนดูชาวบ้านวิ่งหนีตายจากพวกทหารพม่าโดยที่พวกเขาเองก็รู้อยู่แล้วว่าจุดจบของคนพวกนี้มันจะเป็นยังไงแต่ทว่าก่อนที่ชีวิตของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์จะต้องจบลงจอห์นแลมโบที่มาพร้อมกับธนูคู่ใจเขาก็ได้ใช้เพียงแค่ธนูในมือยิงจัดการกับพวกทหารพม่าเรียงตัวซึ่งจอห์นเขาก็จัดการฆ่าทหารพม่าทุกคนทิ้งแบบไร้ซึ่งความปราณีเหมือนกับที่มันเคยทำกับชาวบ้านแต่ทางฝั่งลูอิสที่เขาไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้บวกกับที่เขาเองก็อึ้งว่าจอห์นเป็นใครมาจากไหนวะเขาก็เลยเดินตรงเข้ามาถามจอห์นแล้วก็บอกกับจอห์นว่าพวกเราไม่ต้องการให้เรื่องเป็นแบบนี้ทุกอย่างมันจบแล้วพาพวกเรากลับไปที่เรือซะแต่ทันใดนั้นจอห์นเขากลับง้างธนูจ่อหน้าลูอิสคนของลูอิสทุกคนก็เลยชักปืนขึ้นมาจ่อจอห์นเหมือนกันจอห์นบอกว่าใครอยากยิงเขาก็ยิงมาเลยทุกคนน่ะอยากออกไปจากที่นี่ทั้งนั้นแหละนี่มันคืองานของเราคือสิ่งที่เราเป็นจะอยู่อย่างว่างเปล่าหรือจะตายเพื่อบางสิ่งพวกแกเลือกกันเอาเองเลยสิ้นสุดคำพูดสคูบอยมือ sniper ของลูอิสก็ถามว่าจอห์นล่ะเลือกแบบไหนจอห์นก็เลยตอบพร้อมกับเอาธนูลงว่าไปต่อสิวะฝั่งลูอิสเองจากที่ได้เห็นฝีมือของจอห์นเมื่อกี้ลูอิสก็มั่นใจขึ้นมาว่าจอห์นน่าจะเคยเป็นทหารรับจ้างเหมือนกับพวกเขาอีกอย่างพวกเราก็มากันไกลตั้งขนาดนี้แล้วจะให้ทิ้งพวกของไมเคิลแล้วก็กลับไปเฉยๆมันก็คงจะไม่ได้ท้ายที่สุดลูอิสก็เลยออกคำสั่งกับทีมว่าพวกเราจะไปดูให้เห็นด้วยตาตัวเองไปดูให้มันรู้ไปเลยว่าพวกของไมเคิลยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าส่วนเรื่องแผนพวกเราก็จะใช้รถของทหารพม่าขับเข้าไปรวมถึงก่อนจะลงมือสคูบอยก็ต้องรับหน้าที่ขึ้นไปบนหอคอยไปจัดการกับยามที่เฝ้าอยู่บนนั้นด้านสคูบอยเขาก็เลยจัดให้ตามคำสั่งของลูอิสเขาได้ขึ้นไปจัดการเชือดคอทหารคนนั้นแบบนิ่มๆท้ายที่สุดกลุ่มของลูอิสที่อยู่บนรถก็เลยสามารถแฝงตัวเข้ามาในค่ายของนายพลตินได้และในระหว่างที่พวกเขากำลังลอบเข้ามาพวกทหารมันก็กำลังเพลิดเพลินกับผู้หญิงที่จับให้มาเต้นบวกกับที่ตอนนี้ฝนมันก็ตกลงมาหนักมากๆนั่นก็เลยทำให้ถึงแม้จะมีทหารบางคนที่ถูกพวกของลูอิสเก็บไปบ้างทว่าจากเสียงฝนที่ตกลงมาแล้วก็เหล่าบรรดาทหารที่กำลังเมาไม้เพลิดเพลินอยู่กับผู้หญิงพวกทหารเหล่านี้ก็เลยไม่ทันรู้ตัวว่ามีคนได้แอบบุกเข้ามาในค่ายแล้วทางด้านจอห์นเขาได้เข้าไปช่วยเหลือไมเคิลกับเพื่อนที่ถูกจับขังเอาไว้จอห์นแก้มัดให้กับไมเคิลแล้วถามว่าซาร่าอยู่ไหนไมเคิลเลยชี้บอกว่าเธอถูกจับเอาไว้ตรงนั้นพอรู้เพจของเราเลยบอกให้ไมเคิลกับเพื่อนรออยู่ตรงนี้และก่อนที่เขาจะไปช่วยซาร่าจอห์นก็บอกให้ลูอิสมาพาไมเคิลกับเพื่อนออกไปแต่ทว่าในตอนที่เขามาถึงตัวซาร่าปรากฏว่ามือขวาของนายพลตินที่เกิดอารมณ์ขึ้นมามันก็ได้เข้ามาลากตัวซาร่าเพื่อจะเอาเธอไประบายอารมณ์ของตัวเองซึ่งณตอนนี้มันก็ครบเวลา 15 นาทีตามแผนของลูอิสสคูบอยก็เลยเริ่มยิงเก็บทหารยามที่ขวางทางอยู่เพื่อเปิดทางให้พวกของลูอิสถอยกลับมารวมตัวกันจนทำให้ตอนนี้ลูอิสกับคนในทีมสามารถพาพวกของไมเคิลออกกันมาได้แล้วทว่าพอลูอิสเขามาเห็นซาร่ากับจอห์นลูอิสเขาก็สงสัยว่าสองคนนั้นไปไหนโดยเฉพาะไมเคิลพอรู้ว่าซาร่ายังไม่ออกมาเขาก็ยังดึงดันจะวิ่งกลับไปช่วยฝั่งลูอิสเขาเลยต้องเข้ามาปรามไมเคิลเอาไว้เพราะถึงแม้ว่าไมเคิลจะกลับเข้าไปเขาก็คงจะสร้างประโยชน์อะไรไม่ได้อยู่แล้วอีกอย่างจอห์นเขาก็รู้ว่าเราตกลงกันไว้15 นาทีถ้าหมอนั่นยังไม่ออกมาเขาก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง ยังไงถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวมันก็เช้าแล้ว พวกเราจะหนีกันไม่รอดเอานะ ท้ายที่สุดถึงแม้จะไม่มีจอห์นกับซาร่าอยู่ด้วย ลูอิสเขาก็ตัดสินใจพาทีมกลับไปเท่านี้ ระหว่างนั้นจอห์นที่แอบตามไอ้คนที่มาลากซาร่ามาที่กระท่อม ก่อนที่มันจะทำอะไรกับเธอ พระเอกของเราก็ได้เข้ามาจัดการกับเจ้าหมานี่โดยการกระชากลูกกระเดือกของมันออกมาจากคอ และพอเขาจัดการฆ่าชายคนนี้ได้แล้ว จอห์นเขาก็รีบพาซาร่าวิ่งหนีตามน้ำลงมาเรื่อยๆทว่าเขาเองก็โชคร้ายถูกทหารยามสองคนเจอตัวเขา พระเอกของเราที่คิดว่าซาร่าต้องถูกยิงแน่ๆในเวลาเพียงแค่เสี้ยววิเขาก็เลยกระโดดมาบังกระสุนเอาไว้ แต่แล้วพอเสียงปืนมาดังขึ้น คนที่ถูกยิงกลับไม่ใช่พวกเขา แต่กลับกลายเป็นทหารยามสองคนนั้นที่ถูกสคูลบอยใช้ปืนไรเฟิลคู่ใจยิงจนปลิวไป ซึ่งด้วยความที่สคูลบอยก็ยังอยู่ช่วยพวกเขา นั่นก็เลยทำให้จอห์นกับซาร่ารอดตายกันมาได้อย่างหวุดหวิดพอรอดมาแล้วทั้ง3คนก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า เนื่องจากอีกแค่ชั่วโมงเดียวพระอาทิตย์มันก็จะขึ้น ถ้าถึงตอนนั้นแล้วยังหนีออกไปไม่ได้พวกเราคงถูกเจอตัวแน่ๆซึ่งทางด้านนายพลตินพอพระอาทิตย์ขึ้น พวกมันก็ได้รู้ตัวว่าตอนนี้มีคนได้บุกเข้ามาช่วยเหลือเชลยออกไป แถมพอได้รู้ว่ามือขวาตัวเองถูกเก็บไปอีก เจ้านายพลตินที่โกรธจัดเขาก็ได้เกณฑ์คนทั้งกองทัพตามล่าแกะรอยพวกของลูอิสแล้วก็จอห์นเข้าไปในป่า และที่มันหนักไปกว่านั้น ระหว่างที่ทางฝั่งของลูอิสกำลังวิ่งกลับไปที่เรือ ลูอิสก็ดันดวงซวยไปเหยียบโดนกับระเบิดทำให้ตัวเขาที่ขาบาดเจ็บก็ไม่สามารถเดินต่อไปได้ คนในกลุ่มก็เลยต้องเสียเวลาทำไปหามตัวเขา และเนื่องจากต้องมี2คนคอยหามลูอิส การถอยกลับไปที่เรือมันก็เลยล่าช้ากว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ส่วนทางด้านจอห์นซาร่าแล้วก็สคูบอย ตอนนี้ทั้ง3คนได้วิ่งหนีกันมาถึงเนินเขาทว่าระหว่างนั้นจอห์นก็ได้ยินเสียงของทหารพม่าที่ตามใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าเกิดยังหนีต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ยังไงก็คงจะไม่รอด เนื่องจากฝ่ายทหารพม่าก็มีหมาคอยดมกลิ่นนำทางมาด้วย เมื่อรู้แบบนั้นจอห์นก็เลยฉีกเสื้อของซาร่ามาส่วนหนึ่งพร้อมกับที่เขาก็ขอระเบิดเคมอมาจากสคูบอย ซึ่งพอได้2อย่างที่ต้องการมาแล้ว จอห์นก็บอกให้ทั้งคู่รีบวิ่งกลับไปที่เรือ เดี๋ยวเขาจะเป็นตัวล่อคอยยื้อเวลาพวกทหารพม่าให้เอง พอพูดจบจอห์นที่มัดเศษเสื้อของซาร่าไว้ที่เท้า เขาก็ได้วิ่งกลับลงมาจากเนินเขา วิ่งตรงมุ่งหน้าไปยังระเบิดของอังกฤษที่ลูอิสเคยเจอก่อนหน้านี้ ในตอนที่วิ่งมา มันก็มีเสียงหมาและก็เสียงทหารพม่าตามหลังเข้ามาติดๆแต่ทว่าจอห์นที่พยายามวิ่งอย่างสุดชีวิต เขาก็ได้วิ่งมาถึงระเบิดก่อนพวกทหารพม่าพอมาถึงจอห์นก็ซ่อนระเบิดเคมอกับเศษผ้าของซาร่าไว้ตรงนี้ หลังจากจัดการเสร็จเขาก็รีบวิ่งหนีออกไปให้เร็วที่สุด และแล้วเพียงแค่ไม่กี่อึดใจหมาดมกลิ่นของทหารพม่าก็ตามแกะรอยจนมาถึงลูกระเบิดที่จอห์นเขาได้ซ่อนระเบิดเคมอไว้ แล้วก็ทันทีที่พวกนั้นพยายามค้นว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้ กับดักของระเบิดเคมอก็ได้ทำงาน ซึ่งแรงระเบิดของเคมอบวกกับระเบิดลูกเบ้อเร่อของอังกฤษ มันก็ได้ระเบิดทำลายล้างทหารกับป่าแถบนั้นจนราบเป็นหน้ากองไปเลยขนาดจอห์นที่วิ่งหนีออกมาไกลตั้งหลายเมตรแล้ว เขายังถูกแรงระเบิดพัดจนกลิ้งไปหลายตลบอยู่เหมือนกัน ส่วนทางด้านสคูบอยกับซาร่าในเวลาเดียวกันนั้น ตอนนี้ทั้งสองคนก็เกือบจะวิ่งหนีมาถึงเรือแล้ว แต่ปรากฏว่าก่อนจะลงไปสคูบอยที่ส่องกล้องจากปืนดู เขาก็ได้เห็นว่าตอนนี้กลุ่มของลูอิสได้ถูกนายพลตินเจอตัวเขาแล้ว และที่สำคัญตอนนี้กลุ่มของลูอิสก็กำลังถูกนายพลตินทรมานอย่างหนักหน่วง ไอ้เจ้านายพลตินมันโกรธมากๆ เขาโกรธที่พวกลูอิสบังอาจมาฆ่าคนของเขา หมอนี่มันทั้งกระทืบทั้งใช้ไม้ฟาด แถมก็ยังด่าพวกของลูอิสไปต่างๆนานา ฝั่งสคูบอยที่ถึงแม้อยากจะช่วยแค่ไหน แต่พอเขาลองเช็คดูคนของนายพลตินมันก็มีเยอะเกินไป ไม่หนำซ้ำหมอนั่นก็ยังมีปืนกลหนักที่มันติดอยู่กับรถ ของใหญ่ขนาดนั้นจะให้ยิงสู้ยังไงก็ไม่ไหว ส่วนทางด้านพวกของลูอิสถึงแม้จะถูกทรมานและทำร้ายหนักขนาดนี้ พวกเขาก็ไม่ได้กลัวทหารพม่าตรงหน้าแม้แต่น้อย ลูอิสตะโกนด่าให้ไปตายซะ จะฆ่าก็ฆ่าเลยรออะไรวะ นายพลตินที่กำลังฉุนจัด เขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องฆ่าพวกของลูอิสทั้งหมด นี่มันจะเป็นการเตือนให้คนทั้งโลกได้รู้ ว่าถ้าเกิดบังอาจสอดมือเข้ามาแสเรื่องของพวกเขา มันจะต้องจบลงแบบไหน แต่แล้วก่อนที่ลูกน้องของนายพลตินจะลั่นไกชายผู้เคยเป็นทหารรับจ้างที่โหดที่สุด เขาก็ได้โผล่มาข้างหลังคนที่ใช้ปืนกลบนหลังรถ พระเอกของเราจัดการเชือดเจ้าหมอนี่หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ปืนกลกระบอกโตนี้สาดกระสุนกราดยิงไปใส่บรรดาทหารที่อยู่ตรงหน้าเขา ทหารนับสิบที่ไหวตัวไม่ทัน ร่างของคนพวกนี้ก็ได้กระจัดกระจายจากกระสุนที่จอนเขายิงเข้ามา จอนเขาอาละวาดยิงทหารตรงหน้าอย่างไม่ยั้งจากกี่สิบกี่ร้อย พอเจอปืนกระบอกเบอร์ยังไงมันก็ไม่ไหวอยู่แล้ว ในจังหวะนี้เองพวกของลูอิสที่ถูกช่วยไว้ ทุกคนก็ต่างคว้าปืนขึ้นมายิงจัดการกับทหารพม่าเหมือนกัน ซึ่งณตอนนี้การต่อสู้ของพวกเขามันก็ชุลมุนมากๆ ทั้งสองฝ่ายต่างสาดกระสุนแลกใส่กันไปมาศึกครั้งนี้มันจะต้องจบลงด้วยความตายของฝั่งตรงข้ามเท่านั้น ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ตายหมดการสู้ของพวกเขามันก็จะยังไม่จบ แต่แล้วระหว่างที่จอห์นกำลังสาดกระสุนใส่ทหารพม่าอย่างหนำใจอยู่นั้น เรือรบที่เป็นกำลังเสริมของนายพลตินก็ตามมา บวกกับที่กระสุนของปืนมันก็หมดพอดี ระหว่างที่จอห์นกำลังเปลี่ยนกระสุนเขาก็เลยพลาดถูกยิงเข้าที่แขน ไม่หนำซ้ำไอ้จอห์นนายพลตินก็ยังใช้โอกาสนี้ วิ่งตามมายิงจัดการกับคนของไมเคิลปีกคนหนึ่งแต่ทว่าในตอนที่ฝั่งของจอห์นกำลังเสียเปรียบเบียนที่ก่อนหน้านี้ลูอิสก็คิดว่าเขาหนีไปแล้ว แต่จริงๆ เบียนเขาวิ่งกลับไปตามกลุ่มทหารกบฏกลับมาช่วย นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้กองทัพกบฏหลายสิบได้พาการวิ่งลงมาจากเขายิงถล่มพวกทหารพม่า สุดท้ายมันเลยเปิดโอกาสให้จอห์นเขาสามารถเปลี่ยนกระสุนได้ทัน ซึ่งพอใส่กระสุนเข้าไปใหม่แล้ว จอห์นก็ยิงจัดการกับทหารพม่าที่เหลือ หลังจากนั้นเขาก็หันไปยิงใส่เรือรบของนายพลตินที่ตามมาเสริม บวกกับสกูบอยก็ยิงจัดการกับคนที่คุมปืนอยู่บนเรือ แล้วเบียนก็ได้ปิดท้ายใช้ RPG ที่พกมาด้วยยิงไปใส่เรือลำนั้น ท้ายที่สุดเรือของนายพลตินก็เลยระเบิดจนเละไม่เหลือซากทำให้นายพลตินที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดี หมอนี่ก็เลยจะใช้จังหวะชุลมุนหนีไปแค่คนเดียว แต่ปรากฏว่าจอห์นที่รู้ทันเขาก็ได้วิ่งไปดักรอไว้ และพอนายพลตินมันวิ่งมาตรงเขา จอห์นเขาก็ได้ใช้มีดที่เขาตีขึ้นมาเอง ปักเข้าไปกลางอกของอาชาติชั่วคนนี้ท้ายที่สุดทั้งตัวนายพลตินรวมถึงกองทัพของเขา ก็เลยถูกจอห์นพระเอกของเรากวาดล้างไปจนหมด ส่วนทางฝั่งลูอิสถึงแม้เขาเองจะเสียคนไปเยอะเหมือนกัน แต่ยังไงซะพวกเขาก็สามารถช่วยไมเคิลกับซาร่ากลับมาได้ด้านซาร่าเธอเองที่เห็นว่าไมเคิลยังไม่ตาย เธอก็วิ่งเข้าไปกอดไมเคิลด้วยความดีใจ หลังจากนั้นทั้งสองก็มองขึ้นไปหาตัวของจอห์นชายสุดธรรมดาที่เป็นคนช่วยชีวิตพวกเขาไว้ และแล้วสุดท้ายหลังจากที่เรื่องราวตรงนี้มันจบไปแล้ว จอห์นแลมโบพระเอกของเราก็ได้ตัดสินใจกลับไปยังบ้านเกิด เขาจะกลับมาเริ่มต้นชีวิตธรรมดาที่นี่อีกครั้ง และหวังว่ามันคงจะไม่มีเรื่องอะไร ที่จะทำให้เขาต้องกลับมาเป็นนักฆ่าสุดโหดอีกแล้ว ซึ่งท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Rambo 4 นักรบพันเดือด ในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 69%นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือแค่1คอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ